เนี่ยนี่ก็เขาเรียกว่าด้วง ด้วง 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 ด้วงที่มันกินทลายปาล์มมันกินปาล์ม กินยอดปาล์มนู่น ดักแด้มันนี่ นี่ นี่ แม่ มันอยู่ในกิ้วอ่ะนี่ ดูดิ มันเกิดได้เป้อะไรพวกนี้ เกิดมาได้เป้แล้วนี่ ดูตาตัวแก้งเลยนี่ นี่สามารถกินได้ไรได้เลยอะไรแบบนี้ ออกมาจากเป็นตัวนอนแล้วนี่ โอ้ น่ากลัวจริงๆ ตัวอ้วนๆนี่ กินต้นปาล์มได้เป็นต้นนี่